เฮ้ยพี่น้อง อุ้ยมีดิ้นมีดิ้น มีดิ้นพี่น้องมีดิ้นอุ้ยดูดูดู อุ้ยดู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  อุ้ยอุ้ยปลาดุกครับผมปลาดุก มีปลาดุกก็มี อุ้ย อุ้ยปลาเข็งไงพี่น้อง อู้ เอา ปลาไหลตัวนึงครับผม อุ้ย ปลาไหลใส่งามๆครับผม ชูมาสวัสดีครับผม ไอ้ธันวาครับผมมาใส่เบ็ดครับผมมือนี่ ใส่เบ็ดปลาปลาคอครับผมด้วยเหยื่อ ปูนาและกะ หอยเชอรี่ครับผม มือนี่เอามาทั้งหมด สิบแปดหลังครับผมสิบแปดหลังที่ใส่เหยื่อปูเก้าหลังใส่เหยื่อหอยเชอรี่เก้าหลังครับผมปะทะกัน ว่าอันไหนสีหมานเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เหยื่อปูครับผม นี่แหละครับหมายเด็ดนี่แหละครับผม ปลาคองาม มาเบิ่งวิธีไอเสียบปูครับผม มี เอฟ ซี ถามมาหลายคนอยู่ว่าวิธีเสียบปูเสียบจังไหนฮะ วิธีเกี่ยวเนาะ อ่า นี่เออเออเออ นี่ครับปู นี่ เสียบข้างๆครับผมเกี่ยวเกี่ยวข้างๆครับผมตรงที่เป็นยักษ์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 นะ นี่นี่ครับผม อ่า เกี่ยวพออยู่ครับผมแล้วก็ไปใส่เลยครับผม ส่วนเหยื่อหอย เลือกหอยหน่วยหน่อยๆครับพอดี พอดีครับ เหยื่อหอยก็เกี่ยวธรรมดานี่ครับผม เกี่ยวเข้าไป ซ่อนคมเบ็ดไว้จักหน่อยนี่ครับผม โอเคครับผมไปลุยครับ สวัสดียามเช้าครับผม ยามเบ็ดครับผมยามเบ็ด ไปลุ้นนำกันครับผมว่าเหยื่อปูปะทะเหยื่อหอยเชอรี่ อันไหนสิหมาน หรือสีแห้วไปเบิดกะโบลู <laughs> ไปครับลุยนำกันครับผมไป หลังแรก หลังแรกแห้วครับผม ปูยังยั่งอยู่ ใส่ไว้ต่อครับผม เพื่อได้มาลุ้นรอบเย็นอีกคือเก่า หลังที่สองก็แห้วครับผม หลังที่สาม แห้วครับผม โอ้ยเหยื่อปูมีแต่แห้วไปบดครับผม หลังนี้ บ่มีเอียงเลย หลังนี้สายคือตึงๆละบัดนี้ ตึงอีปูบ่ โอ้ยหล่อนพี่น้อง เดี๋ยวเสียบเหยื่อปูไว้ก่อน โอ้ยเบิดแล้วครับผม เหยื่อปูแห้วครับผม เหลือเหยื่อหอยเชอรี่บัดนี้ไปลุ้นกันครับผมเหลืออีกเก้าหลัง หอยเชอรี่หลังแรก หลังนี้ก็แห้ว โอ้ย รอดแห้วแล้วรอดแห้วแล้ว เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ตายแอนเส้น อ่าได้หนึ่งแต้มแล้วครับผมมีกำลังใจแล้วครับผมเหยื่อหอยเชอรี่ แต่ว่าตัวนี้เซ็ตกองดอง <laughs> ไปไปลุ้นกันครับผมอีกสี่หาหลัง สิได้แต้มเพิ่มบ่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่น้อง อุ้ยมีดินมีดิน มีดินพี่น้องมีดินอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนั่นป้อมป้อมเบ็ดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ปลาเอียงใส่เอียง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ยปลาดุกครับผมปลาดุก มีปลาดุกก็มี อุ้ย อ่า อุ้ยปลาดุกใส่สวยงามครับผม นั่นเดี๋ยว โอเคใส่สวยเลยครับปลาดุก ว่ามันปลาคอไหม โอ้ใส่งามครับใส่งาม โอเค โอ้ยหกครับปลากกมันหลายแล้วก็โลมน้ำ หลังนี้เป็นไง คือสือคือสีตึงๆ เฮ้ยล่ะ อุ้ย อุ้ยปลาเข็งไงพี่น้อง <laughs> อู้ อุ้ยปลาเข็งคุณน่ะ โอ้ยวานป่าเอียง อุ้ยปลาเข็งครับตกไงเลย ไอ้ เหยื่อหอยครับผมเหยื่อหอยเชอรี่ อุ้ยสวยงามครับตัวนี้ นะ อุ้ยแม่บักใหญ่เลยเออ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 เดี๋ยว โชว์กล้องนี่โชว์กล้องนี่ คุณนะครับอุ้ย โอเค ไปเก็บเก็บเก็บ เอา <laughs> ปลาไหลตัวนึงครับผม อุ้ย ปลาไหลใส่งามๆครับผม โอเค อุ้ยเหยื่อหอยเชอรี่ครับผมโอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวงวดหน้าสิมาใส่แต่เหยื่อหอยเชอรี่ ปลาไหลหน่อยอีกตัวนึงครับผม <laughs> ใส่กำลังผัดเลยครับผม แจ๋ว สรุปเหยื่อปูนา แห้วครับผม สู่เหยื่อหอยบ่ได้ โอ้เดี๋ยวงวดหน้าสิมาใส่แต่เหยื่อหอยครับผม ไปเบิ่งผลงาน มาชมผลงานใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ดมือนี้ครับผมอุ้ยหมานหมาน อันส่วนนี้ปลาไหลครับผมโตบักใหญ่เลยครับผมไปใส่บังลั่นมานี่ติดบังลั่นครับบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> นี่ครับผมผลงานใส่เบ็ดครับ จวด บ้า ย โอ้ยออกออกออก ปลาคอหนึ่งแต้มครับตายแล้ว ปลาดุกงามๆครับผม แล้วก็ปลาไหลหน่อยสองแต้ม เบิ้งแม่ปลาเข็งครับบุ้ยปลาเข็ง ตัวใหญ่ครับคุณอ่ะ โอ้ย ปลาไหลสองแต้มครับผม ส่วนนี้ติดบังลั่นตัวบักใหญ่เลยบุ้ยพอดีเลยหมานหมานหมาน โอ้เป็นกำลังใจนี่นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม เจอความหมานคลิปหน้าครับ โอ้ย <laughs> มีปลาเบ็ด